วิเคราะห์มวยครับซุปเปอร์เล็กกับนาบิลหลายช่องก็วิเคราะห์ไปแล้วของเราก็มาเหมือนกันแล้วครับแล้วก็มาฟังความคิดเห็นกันนะครับแฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไรแล้วก็มาดูว่าของผมเนี่ยจะแตกต่างจากช่องอื่นไหมนะครับเราจะพูดคุยกันในเรื่องของหลายๆประเด็นด้วยนะครับก็คือจะชี้ชัดไปทีละจุดทีละจุดแล้วก็มองเป็นเปอร์เซ็นต์การแพ้ชนะแล้วกันแต่ว่าเรื่องการชี้ขาดจริงๆอ่ะมวยไทยเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หลายคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันจะมีสิ่งที่พลิกผันไม่งั้นจะมีร้อยละบาทพลิกมันจะมีได้ยังไงนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลประกอบความคิดเห็นนะครับแชร์ไปด้วยกันครับในศึกONE 172คู่นี้ครับซุปเปอร์เล็กปะทะนาบิลครับโอเคครับเริ่มกันที่พูดถึงมวยคู่นี้ก่อนเส้นทางการเดินทางการต่อสู้ของนาบิลที่กว่าจะมาเจอกับทางซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ครับนาบิลอานานครับเจอกับซุปเปอร์เล็กเลยเปิดมานาบิลโดนซุปเปอร์เล็กน็อกนะครับย้อนกลับไปเมื่อนานมาแล้วเขาเคยเจอกันนะครับที่พิกัด135 ปอนด์ตอนนั้นถ้าจำได้เลยหลายคนก็รู้นะครับศึกONEลุมพินี22ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ชนะน็อกยกที่1นาบิลอานานครับนาบิลมาถึงโดนตุ๊บตับตุ๊บตับเตะขาต่อยท้องสลับกันมาสลับกันไปก็เสร็จเลยหลังจากนั้นนาบิลกลับมาใหม่มาสู้กับนักรบแฟร์เทคก็ชนะนักรบมาสู้กับเมืองไทยก็ชนะเมืองไทยเจอฝีมือแล้วก็หมัดหนักด้วยได้ทั้งบุกได้ทั้งบู๊คนนี้กุหลาบดำประสบการณ์ดีเขาก็ชนะกุหลาบดำมาได้ด้วยรูปร่างช่วงชกที่น่ากลัวเหลือเกินครับและไฟอัปเกรดก็คือไฟเจอกับทางฟิลิเป้โลโบครับดีกรีนักชกที่เคยไปท้าชิงแชมป์โลกมาแล้วอย่างฟิลิเป้โลโบก็โดนนาบิลครับนาบิลก็กดไปในศึกONE Fight Night 24ชนะคะแนนเอกฉันท์ครับฟิลิเป้โลโบก่อนจะมาเจอกับงานหินงานหนักงานแกร่ง ซอลินอูศึกONEลุมพินี81ครับนาบิลชนะคะแนนเอกฉันท์ซอลินอูชนิดที่ว่า ก็พยายามแล้วแหละพยายามจะน็อกให้ได้แต่น็อกไม่ได้เพราะว่าซอลินอูกระดูกเหล็กเหลือเกินโคตรแข็งอะซอลินอูแต่ว่าอาวุธแกน้อยนะนี่คือจุดเด่นของแกนะครับนักมวยต่างคนก็มีจุดเด่นแล้วก็มีจุดด้อยเป็นของตัวเอง ส่วนไฟล่าสุดครับเป็นไฟที่นาบิลครับโชว์ความแกร่งของหมัดตัวเองหมัดคมอาวุธดีมีเข่าเสริมมีแข้งมีครบเลยครับไฟนี้คือไฟพระเอกในศึกONE 170นาบิลชนะ TKO นิโคคาริโลแล้วก็ได้เป็นผู้ท้าชิงซุปเปอร์เล็กในไฟนั้นเลยครับเพราะว่านิโคคาริโลก็เป็นอีกหนึ่งนักชกฟอร์มดีที่หวังจะมาสู้กับทางซุปเปอร์เล็กเหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนแกจะประกาศแล้วเรื่องของน้ำหนักว่านิโคเนี่ยจะย้ายน้ำหนักแล้วหารุ่นนี้มีนาบิลอยู่หลีกทางดีกว่า เขาเก่งนะครับเขาชนะมาหมดเลยนิโคชนะเมืองไทยชนะน้องโอชนะเสมาเพชรแต่ก็มาพลาดให้กับนาบิลส่วนทางซุปเปอร์เล็กล่ะครับเส้นทางของเขาเป็นอย่างไรบ้างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับนี่คือนักชกที่หลายคนยกย่องให้เป็นเบอร์หนึ่งแบบเทียบกันปอนต่อปอนในกติกามวยไทยในยุคนี้ครับเขาเป็นแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทแล้วก็เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทด้วยอายุ 29 ปีสูง 171 ส่วนสูงคู่นี้มีความต่างกันพอสมควรแล้วก็น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในการต่อสู้ของไฟนี้ด้วยทุกคนจับจ้องกันไปที่ตรงนี้ครับ ส่วนสูงของซูเปอร์เล็ก 171 ส่วนสูงของนาบิล 195 มันห่างกันเหลือเกิน แล้วก็น้ำหนักที่เพิ่มมาครับไฟที่แล้วนาบิลไม่ได้บางเหมือนเดิมอีกแล้วไฟที่แล้วนาบิล 135 ไฟนี้นาบิล 145 น้ำหนักมันเพิ่มเติมขึ้นมาเหลือหลายครับ ซูเปอร์เล็กครับย้อนกลับไปก็เคยแพ้อิเลียสนะครับแต่หลังจากนั้นก็ชนะมาหมดเลยครับโดยไฟสำคัญของเขาจะมีการเจอกับทางโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับที่ชนะน็อกโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ใน ONE 168 ที่เดนเวอร์ชนะทาเครุเซกาวะครับศึก ONE 165 ที่ประเทศญี่ปุ่นชนะรถถังจิตเมืองนนท์ครับศึก ONE ลุมพินี 34 นะครับนี่คือไฟสำคัญของเขาเลยส่วนย้อนกลับไปก็อย่างที่บอกแล้วครับชนะนาบิล ONE ลุมพินี 22 ชนะน็อกด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับที่เรามาใช้พินิจพิเคราะห์แล้วก็รูปทรงการแก้เกมต่างๆนานานะครับคือนาบิลเนี่ยด้วยส่วนสูงที่เหนือกว่าอย่างมากก็น่าจะสามารถควบคุมระยะห่างหรือไม่แต่เชื่อเหลือเกินครับว่านาบิลคงไม่ควบคุมระยะห่างเพราะว่าดูแล้วความเร็วการออกแข้งเนี่ยยังเป็นของซุปเปอร์เล็กอยู่ นาบิลนะครับถ้าอยู่ห่างจากซุปเปอร์เล็กมากอาวุธที่ใช้ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของหมัดแต่ซุปเปอร์เล็กไม่ได้แพ้หมัดแต่อย่างใด นาบิลนะครับอาจจะต้องใช้ footwork ความรวดเร็วนะครับตั้งระยะห่างแล้วก็ถ้าจะเลือกเตะชิงเตะผมคิดว่าไม่ใช่เกมที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วซุปเปอร์เล็กเองจะได้เปรียบในการยืนไกลๆซุปเปอร์เล็กครับที่ต้องใช้ก็มีหลายอย่างเหมือนกันครับอาจจะต้องใช้ footwork ที่เร็วแล้วก็ความสามารถในการหลบหลีกเพื่อที่จะเข้าไปประชิดตัวนาบิลหรือจะดักสาดแข้งเจาะยางนาบิล เพื่อเข้าไปอยู่ในระยะอันตรายนะครับอาจจะต้องมุดเข้าไปหรือว่าเตะอยู่ข้างนอกเลยก็ได้มันเป็นเกมที่ต้องวัดใจกันเหมือนกัน เพราะว่าเกมระยะยาวด้วยนะครับต่อยกัน5ยก นาบิลจะมาเล่นวงนอกถีบแล้วก็เตะได้ไหมตัวเองแข้งหนักพอที่จะเตะซุปเปอร์เล็กลงหรือไม่ หรือ นาบิลจะเลือกเปิดเกม เดินเข้าหาต่อยหมัดตีเข่าเลย ตั้งแต่ช่วงแรกๆหรือว่าจะไปเดินยกไหนอันนี้นาบิลต้องคิดพินิจพิจารณาไว้กรรมการเขาออกคะแนนมาได้ดีอยู่ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แรกก่อน มุมแรกที่ นาบิลนะครับเป็นมวยเก่งนะเป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยมดีเล่นวงนอกใช้ความได้เปรียบของส่วนสูงเนี่ย195เซนติเมตรเนี่ย นาบิลเนี่ยน่าจะได้ความได้เปรียบจากการโจมตีระยะไกล เพราะว่ายาวกว่าใช่ไหมอยู่วงนอกสาดแข้ง ถ้าแบบนี้นาบิลก็คงมีเปอร์เซ็นต์ที่ชนะมากกว่าแต่มันไม่ใช่ตรงนี้ครับ นาบิลอยู่ไกลในลำบาก เพราะดูแล้วเรื่องของความเร็วของอาวุธการออกแข้งก็ยังคงเป็นของซุปเปอร์เล็กอยู่ครับมวยคู่นี้เรทเปิดออกมาสูสีกันมากๆเลย ซุปเปอร์เล็กก็ต่อประมาณสัก 3-2 แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แพ้ชนะ ถ้าเทียบจากส่วนสูงก็นาบิลดูดีกว่าอาจจะ 60-40 ใช่ไหมเขาบอกว่าถ้านาบิลดีกว่านะยาวกว่าแต่จริงๆมันได้แค่ประมาณสัก นาบิลเนี่ย จะบอกว่า 50-50 ก็ไม่ได้ ผมมองว่าคู่นี้นะครับเอาจากใจเลย นาบิลเนี่ยน่าจะดีกว่าซุปเปอร์เล็กประมาณสัก 55% ครับในส่วนของซุปเปอร์เล็กเนี่ยอยู่ที่ 45 อันนี้พูดแบบไม่อวยกันไม่ได้อวยนาบิลแล้วก็ไม่ได้อวยซุปเปอร์เล็กด้วย ดูจากวิธีการชกก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้านาบิลเข้าไปน้ำหนักที่ใหญ่และก็หนาขึ้นอาจจะเดินเข้าไปจับซุปเปอร์เล็กแล้วก็เบียดตีสู้แต่ว่าเชื่อเหลือเกินนาบิลนะไล่แขนน่ะซุปเปอร์เล็กไม่ได้เป็นรองหรอกนะซุปเปอร์เล็กไล่แขนไม่ได้เป็นรองนาบิลเลยแต่กลัวครับว่าเรื่องของการต่อยหมัดและก็การแก้เกมครับบังแล้วโยนเข่ายาวๆถ้าซุปเปอร์เล็กเร็วจริงเนี่ยซุปเปอร์เล็กก็น่าจะหมุนออกได้อันนี้ผมพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ฟังก่อนผมยังไม่ได้ชี้ขาดนะครับเปอร์เซ็นต์ที่นาบิลจะชนะมีมากกว่าซุปเปอร์เล็กอยู่ประมาณสัก 55% ส่วนซุปเปอร์เล็กเนี่ยเอาไปแค่ 45 พอเพราะอะไร เพราะด้วยรูปร่างช่วงชกนี่แหละครับ เป็นรองอย่างมากเลยซุปเปอร์เล็กที่สูง 168 เซนติเมตรต้องพยายามจะวัดวงนอกก่อนไหมหรือวงในสมมติว่าถ้าวงนอกแล้วนาบิลเข้ามาเก่งล่ะสิ่งที่หลายคนลืมคาดการไปคือนักมวยเขาไม่เก่งขึ้นหรอการพัฒนาการไฟต์ต่อไฟต์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตจุดสำคัญเหมือนกันนะครับในตอนนี้แล้วก็น้ำหนักที่ขึ้นไปชกเนี่ยซุปเปอร์เล็กที่ 145 ปอนด์ดีขนาดนั้นหรอดีหรือไม่นะเพราะฉะนั้นแล้วความได้เปรียบเรื่องน้ำหนักตรงนี้นะครับรูปร่างช่วงชกก็ยังมองว่านาบิลได้เปรียบอยู่แล้วถามว่าชี้ไปว่าใครจะชนะนะครับผมมองว่านาบิลนะครับจะใช้ความใหญ่เอาชนะซุปเปอร์เล็กได้ครับอันนี้บอกกันเลยแล้วกันแต่ถ้าถามว่าผมเชียร์ใครนะครับผมมองรูปเกมแบบนี้ครับผมเชียร์ซุปเปอร์เล็กนะครับผมคิดว่าซุปเปอร์เล็กวันนี้ควรจะใช้เกม เดินเปิดเกมก่อนนะครับ ถ้าตามเชิงเลยเราสั้นกว่าเราต้องเดินเข้าหาใช่ไหมใช้เกมปกตินี่แหละครับเดินเปิดเกมก่อนอย่าให้นาบิลบุกลุกไล่มาก ค่อยๆเก็บกันไปนะครับกินกันไปทีละยกมองเป็นยกเป็นยกไปอาจจะมีบางยกที่แพ้นาบิลก็จริงแต่ว่าถ้าหากเราเดินก่อนแล้วชิงความได้เปรียบมาในยกแรกอาจจะเป็นเกมบีบให้นาบิลต้องเดินเข้ามาหาเราในยกที่2แล้วก็ดักสาดแข้งไปได้นาบิลเองนะครับถ้าไม่มาเร่งหรือว่าตีเราเจ็บๆจริงๆหรือบางทีถ้าเขาจับตัวเราไม่ได้เนี่ยมองว่าซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นต่อในเรทราคาแต่เป็นรองในเรื่องของรูปร่างช่วงชกเป็นรองในเรื่องของการพินิจพิเคราะห์แล้วผมอย่างที่บอกผมพินิจพิเคราะห์แล้วว่าเอ้ยใครมันดีกว่ากันวะนาบิลมันดีกว่าซุปเปอร์เล็กด้วยเรื่องของรูปร่าง ดีกว่าด้วยเรื่องของน้ำหนัก ซุปเปอร์เล็กที่เพิ่งน็อกแฮกเกอร์ตี้ไปในยกแรกอ่ะมันยังพิสูจน์ความยืนระยะไม่ได้ไฟต์เนี้ยต่อยกัน5ยก มองวิธีชนะของซุปเปอร์เล็กเอาไว้ก็คือ ยกแรกต้องเดินก่อน เอาความได้เปรียบเอาชัยชนะมาให้ได้ในยกแรกหลังจากนั้นก็ค่อยมาเล่นเกมฝีมือวงนอกลองวัดดูซิว่านาบิลจะมาเร็วมากนักสักแค่ไหนเราจะกอดนาบิลอยู่ไหมแล้วก็ค่อยมาลองดูหมัดกับศอกซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะฟันถึงไหม จะกดคอลงมาเตะกดคอลงมาตีได้ไหมนะครับเรามองแยกกันออกไปอันนี้คือในมุมของซุปเปอร์เล็กถ้าอยากจะชนะ แต่ในส่วนของนาบิล ถ้าอยากจะชนะไฟต์นี้แหละครับ แรกๆอาจจะต้องลองก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องเร่งเดินมากดูพละกำลังครับ รอให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเดินเข้ามาถีบสกัดไว้ ถ้าถีบได้เนี่ยผมจะบอกว่า the best เลยถีบซุปเปอร์เล็กนะครับมีเตะขาแต่ไม่ต้องเตะสูงมากเขาอาจจะโดนหมัดสวนของซุปเปอร์เล็กได้มีเตะกับต่อยนี่แหละครับค่อยๆบวกโยนเข้ามาพอซุปเปอร์เล็กจะโถมเข้ามาให้ใช้วิธีการโยนเข่าดักกันไว้หรือว่าถ้าเข้ามาใกล้จริงๆซุปเปอร์เล็กต่อยทงต่อยท้องไม่ได้ก็กอดคอตีซะทำแบบนี้วนๆไปเรื่อยๆครบยกนาบิลมีสิทธิ์ชนะแต้มได้เลย นี่ฮะเป็นสิ่งที่นาบิลดูดีครับแล้วก็การแก้เกมของใครของมันมาดูกันครับว่าใครจะแก้เกมมาแบบไหนในลักษณะยังไงครับแล้วแฟนมวยคิดเห็นยังไงกับมวยคู่นี้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับคาดการณ์ผู้ชนะก็คิดว่านาบิลจะชนะซุปเปอร์เล็กได้เมื่อครบยกนะครับ ถ้าต่อยตามทรงตามเชิงนะแต่ถามว่าผมเชียร์ใครนะครับบอกเลยครับซุปเปอร์เล็กครับยกแรกเดินใส่เลยครับและยก2ก็ค่อยๆมาเล่นเชิงกันผมเชื่อว่าซุปเปอร์เล็ก IQ สมองมวยดีกว่าอยู่นะครับ